เขาคือเอก เอกคือนักออกแบบกราฟิก ผู้ไม่รู้จักคำว่าหยุดพัก คาเฟอีนและแสงจอคอมพิวเตอร์ คือเพื่อนสนิทในห้องสตูดิโอเล็กๆ กลางกรุง เขาโหมงานอย่างหนักเพื่อพิสูจน์ตัวเอง จนแทบจะลืมไปแล้วว่าการมีชีวิตส่วนตัวเป็นอย่างไร เช้าวันอังคารที่แดดจัดเป็นพิเศษ เอกตื่นขึ้นมาด้วยอาการปวดหัวตุบเหมือนทุกวัน เขาเดินไปชงกาแฟร้อนๆ และเดินผ่านหน้าต่างบานใหญ่ พลันสายตาก็เหลือบไปเห็นความผิดปกติที่ทอดอยู่บนพื้นคอนกรีต มีเพียงเงาของต้นไม้และเงาของเก้าอี้ แต่เงาของเขาเองกลับหายไป เขาขยี้ตาแล้วก้าวออกไปยืนกลางแดดจ้า ไม่มีเงาของเขาเลย ผืนผิวเรียบเรียบว่างเปล่า ราวกับว่าเอกไม่มีมิติ เอกลองเดินเข้าไปในห้องน้ำ เปิดไฟนีออน สว่างจ้า มีเงาของอุปกรณ์อาบน้ำทุกอย่าง แต่ไม่มีเงาของชายหนุ่มร่างผอมที่ยืนอยู่ตรงหน้ากระจก ในตอนแรก เอกรู้สึกโล่งใจอย่างประหลาด ความหนักอึ้งบางอย่างเหมือนได้ถูกปลดเปลื้องออกไป มันเป็นความแปลกใหม่ที่น่าตื่นเต้น และเขาคิดว่ามันคงไม่เป็นอันตรายอะไร ความสบายใจอยู่ได้ไม่นาน วันที่สามหลังจากที่เงาหายไป ขณะที่เอกกำลังนั่งจ้องหน้าจอเพื่อหาแรงบันดาลใจ จู่ๆเขาก็เหลือบเห็นบางอย่างจากมุมหางตา มันคือเงา เป็นรูปร่างมนุษย์สีดำทึบสนิท ไม่มีรายละเอียดใดๆ นอกจากโครงร่างที่เหมือนเขาเป๊ะๆ เงาดำนั้นไม่ได้ทอดลงบนพื้น แต่มันยืนอยู่ที่มุมห้องทำงาน ราวกับเป็นตัวตนอิสระที่รอคอย เอกสะบัดหน้าอย่างแรง เมื่อหันกลับไปมอง เงาดำก็หายไปแล้ว แต่หลังจากนั้นมันก็ปรากฏตัวบ่อยขึ้น เขาเหลือบเห็นเงาดำนั่งอยู่บนเก้าอี้ทำงานของเขา โดยหันหลังให้ เขาแน่ใจว่าเก้าอี้ว่างอยู่ ขณะกำลังแปรงฟันในคืนหนึ่ง เขาเห็นเงาดำยืนมองเขาผ่านกระจก แล้วยกมือขึ้นโบกช้าๆ ด้วยรอยยิ้มที่มองไม่เห็น ทุกครั้งที่เงาดำปรากฏตัว เอกจะรู้สึกเหมือนมีบางอย่างถูกควักออกไปจากข้างใน ความทรงจำบางส่วนจะพล่าเลือน ความคิดที่จะพักผ่อนที่เคยมีอยู่ก็หายไปทันที เขาเริ่มสับสน เขาจำไม่ได้ว่าตั้งใจจะส่งงานนี้เมื่อวาน หรือว่าเมื่อวานซืน เขาจำไม่ได้ว่าดื่มกาแฟแก้วที่สามนี้ไปแล้ว หรือว่ายังไม่ได้ดื่ม ยิ่งเงาปรากฏตัวบ่อยขึ้น ความคิดของเอกก็ยิ่งมัวหมอง เขาเริ่มทำกิจกรรมที่ไม่เคยทำมาก่อน เช่น การนั่งจ้องกำแพงเป็นชั่วโมง หรือการตอบอีเมลด้วยภาษาที่เย็นชาและก้าวร้าวอย่างผิดปกติ จนเพื่อนร่วมงานเริ่มทักท้วง เอกรู้สึกเหมือนกำลังมีคนแย่งใช้ชีวิตของเขาไปทีละน้อย เอกรู้แล้วว่าเขาไม่สามารถอยู่เฉยได้ เขาเริ่มสืบหาสาเหตุจากการทำงานหนักของตัวเอง การวิจัยอย่างบ้าคลั่งทำให้เขาค้นพบเรื่องเล่าโบราณเกี่ยวกับการแยกตัวของวิญญาณ เมื่อจิตวิญญาณถูกกดดันจนถึงขีดสุด และเขาก็เข้าใจว่าเงาของเขาไม่ได้หายไปไหน แต่มันได้แยกตัวออกมา มันคือตัวตนที่ถูกสะสมจากความเหนื่อยล้า ความเครียด ความโกรธ และความปรารถนาที่จะเป็นอิสระจากความรับผิดชอบทั้งหมด มันมีชีวิตขึ้นมา และกำลังพยายามเข้ามาแทนที่ตัวเอกอย่างสมบูรณ์ ในคืนหนึ่งที่มืดมิดที่สุด เอกกลับมาถึงคอนโดของตัวเอง ซึ่งเป็นสถานที่ที่เขาเคยรู้สึกปลอดภัยที่สุด เมื่อเปิดประตูเข้าไป เงาดำก็ยืนอยู่กลางห้องโถงที่ว่างเปล่า รูปร่างของมันชัดเจนและทึบกว่าที่เคย มันหันหน้ามาหาเอกด้วยใบหน้าสีดำสนิทที่ดูแปลกพิลึก พร้อมกับเสียงของเขาเองที่ดังขึ้นมา พูดว่า แกมันอ่อนแอเอก แกเอาแต่ทำงาน ทำงาน และทำงาน ฉันคือความต้องการของแกที่ถูกกดทับ ฉันจะใช้ชีวิตนี้ให้สนุกให้เป็นอิสระตลอดไป เสียงของมันไม่ได้มาจากปาก แต่มันก้องอยู่ในหัวของเอก มันคือเสียงของเขาที่ไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลง เงาดำก้าวเดินเข้าหาเอกอย่างช้าๆ สิ่งเดิมพันคือการมีอยู่จริงของเขา ถ้าเงาเข้ามาแทนที่ได้ เอกคนเดิมก็จะกลายเป็นเพียงเงาสีเทาที่เลือนหายไปตลอดกาล เอกรู้ว่าทางเลือกมีเพียงสองทาง ยอมจำนนปล่อยให้ด้านมืดเข้าคุมเขา และกลายเป็นอิสระจากความเจ็บปวด แต่ต้องสูญเสียตัวตนไปทั้งหมด หรือต่อสู้เพื่อดึงความเป็นเอกของตัวเองกลับมาให้สมบูรณ์อีกครั้ง เขาจะทำอย่างไร จะเลือกต่อสู้กับด้านมืดที่เป็นตัวเขาเองได้หรือไม่ ติดตามตอนต่อไป ขอบคุณครับ